ตลอดระยะเวลากว่า 10 ปีที่ Kareem Abdul-Jabbar ลงสนามเคียงข้างเมจิกจอห์นสันหนึ่งใน point guard ที่ดีที่สุดตลอดกาลของโลกเนี่ยในช่วงระยะเวลา 10 ปีนั้น พวกเขาร่วมกันคว้าแชมป์กับ lakers มากถึง 5 สมัย ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหน้าหนึ่งของ lakers ซึ่งยุคนั้นน่ะถูกเรียกว่ายุค Lakers Showtime ครับ การที่หนึ่งในสุดยอดเซนเตอร์ที่ที่สุดตลอดกาลอย่างคารีมเนี่ยมาจับคู่โคตร point guard ตลอดกาลอย่างเมจิกจอห์นสันมันก็แน่นอนว่าทีมทีมเนี่ยมันคือซูเปอร์ทีมอย่างแน่นอน สำหรับเมจิกจอห์นสันเนี่ยแม้กระทั่งไมเคิล jordan ก็ยังยกให้เขาเป็นสิ่งผิดธรรมชาติเป็น point guard ที่ดีที่สุดตลอดกาลในความคิดของเขา ตลอดระยะเวลาในช่วงอาชีพการเล่นของเขาเนี่ยเขาได้สร้างผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ไว้มากมาย ทั้งผลงานทีมและผลงานส่วนตัวครับ ส่วนคารีมเป็นเซนเตอร์ที่ครองตำแหน่งผู้ทำคะแนนมากที่สุดตลอดกาลใน NBA แล้วก็เช่นกันครับ ทั้งผลงานส่วนตัวและผลงานของทีมเนี่ยยาวเป็นหางว่าวเลยครับ เป็นผู้เล่นที่จะไม่มีใครเหมือน และไม่เหมือนใครเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นตลอดกาลครับผม แต่ทว่าท่ามกลางถ้วยรางวัล ท่ามกลางรางวัลมากมายที่พวกเขาได้ช่วยกันสร้างขึ้นมาเนี่ยคู่หูของคารีมที่พวกเรายกย่องกันว่าเขาเป็น point guard ที่ดีที่สุดตลอดกาล คำว่า point guard ที่ดีที่สุดตลอดกาลของเมจิกจอห์นสันเนี่ย มันไม่ใช่ในความคิดของคารีมครับ อย่างที่ได้บอกไปครับทั้งคู่เนี่ยเล่นด้วยกันยาวนานถึง 10 ปีเลยนะครับ ร่วมกันสร้างอะไรให้กับประวัติศาสตร์บาสเกตบอลมากมาย สร้างอะไรไว้ให้กับ lakers มากมาย แต่ก่อนหน้าที่คารีมจะมาร่วมสร้างประวัติศาสตร์กับเมจิกที่ lakers เนี่ยเขาเคยจับคู่กับโค้ช point guard อีกคนหนึ่งสมัยที่เขาเล่นให้กับมิลวอกกี้บัคส์ครับทีมแรกของเขานั่นเอง point guard คนนั้นน่ะชื่อว่าออสการ์โรเบอร์สันนั่นเองครับผม สำหรับออสการ์โรเบอร์สันเนี่ยหลายๆ คนก็อาจจะเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของเขากันมาบ้างแล้วในฐานะ Mister Triple Double ใช่ไหมล่ะครับ ย้อนกลับไปในฤดูกาล 1961-62 เนี่ยนะครับออสการ์โรเบอร์สันเนี่ยเคยเป็นผู้เล่นที่ทำ Triple Double ได้มากที่สุดในฤดูกาลเดียวมาแล้วทำไว้ 41 ครั้งครับ ก่อนที่เกือบ 50 ปีให้หลังเนี่ยรัสเซลเวสต์บรูกจะเข้ามาทำลายสถิตินี้ลงไป ด้วยการทำ Triple Double 42 ครั้งในฤดูกาลเดียวครับ ในสมัยที่ออสการ์โรเบอร์สันยังเล่นอยู่นะครับ นับว่าการที่ point guard คนหนึ่งจะสามารถทำ Triple Double ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากๆเลยทีเดียว ในสมัยนั้นเนี่ยมันเป็นยุคที่เซนเตอร์เต็มลีกไปหมดเลย การทำแต้มการ assist เนี่ยสำหรับการ์ดเก่งๆ ไม่ใช่เรื่องยากอะไรมากมายหรอกครับ แต่เรื่องของการ rebound นี่สิ เรื่องของการ rebound เนี่ยจะเป็นปัญหาใหญ่ๆเลยครับ เพราะต้องไปชนกับเซนเตอร์หลายๆ คนที่เก่งๆ มากๆในยุคนั้นเนี่ย แต่ด้วยส่วนสูงของเขาเนี่ยที่มันดูจะสูงกว่า point guard ทั่วๆไปในยุคนั้นนะครับ 196 เซนติเมตรในขณะที่ point guard คนอื่นๆเนี่ยส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณ 180 กว่าๆอะไรประมาณเท่านั้นเอง มันก็เลยเป็นที่มาที่ว่าเขาสามารถช่วยทีมเก็บ rebound ได้นั่นเองครับผม แล้วนอกจากนี้นะครับในปัจจุบันที่เราเห็น point guard ที่สามารถทั้งทำเกมได้ทำแต้มได้ หรือที่เราเรียกกันว่า combo guard เนี่ยออสการ์โรเบอร์สันเนี่ยเขาเป็นต้นแบบของบรรดา combo guard ในยุคปัจจุบันเลยครับผม เป็นผู้เล่นที่ทำได้ทุกอย่างทุกอย่างที่ว่านั้นเนี่ยมันสุดทุกอย่างครับ ตั้งแต่การทำแต้ม assist rebound ป้องกัน วิธีที่เขาเล่นเนี่ยเขาจะเน้นไปที่ความฉลาดและเล่นง่าย แต่มันได้ผลอย่างน่าเหลือเชื่อเลยครับ ก็ด้วยเหตุผลที่เคยบอกไปด้วยแหละครับ ว่าส่วนสูงของเขาเนี่ยมัน 196เซนติเมตรมันเกินส่วนสูงมาตรฐานของ point guard ปกติในยุคนั้นไปมากเลย อย่างที่ได้บอกไปครับ เขาเป็น point guard ที่เล่นง่ายมากๆ ไม่มีความหวือหวา แต่ชัวร์เปี่ยมไปด้วยพื้นฐานที่ทรงพลัง และในการเล่นง่ายที่แสนเรียบง่ายนั้นเนี่ยเขายังสามารถทำคะแนนได้ทุกรูปแบบ แผนการเล่นที่เราเห็นกันจนชินตาในปัจจุบันอย่างเช่น catch and shoot run and gun อะไรพวกเนี้ยต้นแบบก็มาจากออสการ์โรเบอร์สันล้วนๆเลยครับผม และมีเทคนิคการเล่นอย่างหนึ่งนะครับ ที่โคบี้ไบรอันแล้วก็ไมเคิล jordan เนี่ยได้ไปศึกษาจากออสการ์โรเบอร์สันมาแล้วก็นำมาปรับใช้ ลองสังเกตเวลาที่พวกเขาจะเล่นสไตล์ pull up jumper หรือว่ากระโดดค้างตัวยิงแบบที่พวกเขาชอบทำเนี่ยกระโดดยิง fade away อะไรพวกนั้นนะครับคือเวลาที่พวกเขาจะกระโดดขึ้นไปเนี่ยจะไม่ขึ้นตรงๆครับ แต่จะเป็นการโหลดบอลขึ้นที่บริเวณข้างๆตัวแทน เพื่อป้องกันการโดนตบบอลก่อนที่จะโหลดสำเร็จ คนแรกที่ทำก็คือออสการ์โรเบอร์สันนี่แหละครับ นอกจากนี้อีกนะครับท่า fadeaway ที่เราติดตาจาก MJ และโคบี้เนี่ยพื้นฐานมันก็มาจากออสการ์โรเบอร์สันด้วยอีกแหละครับ ถ้าว่าเราพูดกันถึงเรื่องตัวทำแต้มแห่งยุคนะครับ ในยุคคลาสสิกเนี่ยยุคโอ s คูลบาสเกตบอลก็จะมีไมเคิล jordan เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ไม่มีใครหยุดได้ถูกไหมครับ ยุคต่อมาหลังจากที่ไมเคิล jordan เนี่ยเริ่มที่จะโรยลาและคนต่อมาก็คือโคบี้ไบรอันครับ และในยุคปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะเช่นเควินดูแรนต์เจมส์ฮาร์เดนหรือว่าสเตฟานเคอรีอะไรพวกนั้นแหละครับ แต่สำหรับในยุคของออสการ์โรเบอร์สันเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ไม่มีใครป้องกันได้เลยในสมัยนั้นครับ ต่อให้ฝั่งตรงข้ามจะช่วยกันรุมจนสามารถป้องกันเขาได้ เขาก็สามารถมองหาเพื่อนร่วมทีม จ่ายบอลไว้พวกเขาไปทำแต้มอย่างง่ายดายได้อยู่ดี การที่เขาเป็น scorer ที่สามารถทำแต้มได้ทุกรูปแบบผนวกกับความสามารถในการจ่ายบอลขั้นเทพแบบ point guard นะครับ มันทำให้เขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ไม่มีใครสามารถหยุดได้จริงๆนั่นแหละครับในยุคนั้น ในยุคของผมเนี่ยไม่มีนักบาสคนไหนจะยอดเยี่ยมไปมากกว่าออสการ์โรเบอร์สันอีกแล้วเจอร์รี่เวสหนึ่งในสุดยอด point guard อีกคนหนึ่งของ NBA ได้กล่าวเอาไว้ครับ แล้วเมื่อออสการ์โรเบอร์สันได้ยินดังนั้นเนี่ยเขาตอบกับเจอร์รี่เวสง่ายๆเลยว่า นายพูดถูกแล้วล่ะ เจอร์รี่เวสเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะครับผมเป็นตำนานที่สามารถพาตัวเองเนี่ยขึ้นไปอยู่บนโลโก้ของ NBA ได้จนกระทั่งปัจจุบันครับ ตอนที่ฉันเล่นน่ะเอาจริงๆแล้วฉันก็ไม่รู้เลยว่า Triple Double เนี่ยมันคืออะไร สิ่งที่ฉันทำก็แค่ทำทุกอย่างเพื่อที่คว้าเอาบอลมา พยายามทำคะแนน พยายามหาเพื่อนร่วมทีม ฉันนึกว่าทุกคนเล่นแบบนั้นกันหมดนะ ออสการ์โรเบอร์สันเนี่ยเขาได้พูดสิ่งนี้กับรัสเซลเวสต์บรูคครับผม และทั้งคู่หัวเราะพร้อมกันอย่างมีความสุขเลย ผมเล่นกับเมจิกจอห์นสันในเกือบ 10 ปี แต่สุดท้ายแล้ว point guard ที่ดีที่สุดตลอดกาลที่ผมเคยเล่นด้วยนั่นก็คือออสการ์โรเบอร์สันเป็นคำกล่าวจากคารีมอับดูลจับบาร์ครับ สิ่งที่คารีมได้พูดเนี่ยมันก็คงเพียงพอแล้วล่ะที่จะบอกว่าออสการ์โรเบอร์สันเนี่ยยอดเยี่ยมแค่ไหนครับ แต่น่าเสียดายเหลือเกินตอนที่คารีมเข้าลีกมาเนี่ยมันคือช่วงบั้นปลายอาชีพการเล่นของออสการ์โรเบอร์สันแล้ว แต่อย่างไรก็ตามครับโรเบอร์สันและก็คารีมเนี่ยยังสามารถร่วมกันคว้าแชมป์ลีกได้หนึ่งสมัยในปี 1971 ให้กับทีมมิลวอกกี้บัคส์ก่อนที่ไม่กี่ปีให้หลังเนี่ยโรเบอร์สันจะตัดสินใจ retire ไปครับจบอาชีพระยะเวลาการเล่น 14 ปีของเขา ในช่วงระยะเวลา 14 ปีนั้นนะครับเขาได้สร้างอะไรต่างๆ ไว้มากมายในแง่ของผลงานส่วนตัว ผลงานอันเป็นที่พูดถึงและเป็นที่ประจักษ์มากที่สุดก็คือเรื่องของการทำ Triple Double นั่นแหละครับ ไอ้ 41 ครั้งในฤดูกาลเดียวที่เขาเคยได้ทำเอาไว้เนี่ย มันคือเมื่อ 40-50 ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ แม้กระทั่งว่าในสมัยนั้นมันจะเต็มไปด้วยยักษ์ทั้งลีกเขาก็ยังสามารถทำได้ สุดยอดจริง ๆ ครับ ในวันที่เวสต์บรูกเนี่ยสามารถทำลายสถิตินี้ลงไป รวมถึงยังสามารถพาตัวเองคว้ารางวัล MVP ก็เกิดการนำเวสต์บรูกเนี่ยแล้วก็โรเบอร์สันมาเปรียบเทียบกันอย่างกว้างขวาง ทั้งจากสื่อต่างๆ รวมไปถึงแฟนบาสรุ่นก่อนและรุ่นใหม่ครับ แต่เมื่อชายสูงวัยผู้เป็นตำนานคนนั้นได้ยินเรื่องนี้เข้า เขาได้ออกมาพูดว่า อย่ายกผมไปเปรียบเทียบกับเขาเลย ที่ผ่านมาเนี่ยเขามีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมมาก เขาไม่ใช่ผมคนใหม่หรอก แต่เขาคือตัวของเขาเอง ความเร็ว ความคล่องแคล่ว ความสุดยอดนั้นน่ะ ผมจะไปสู้เขาได้ยังไง เนี่ยคือสิ่งที่ออสการ์โรเบอร์สันได้พูดออกมาถึงกรณีดังกล่าวครับ แล้วคุณคิดว่าเขาจะสามารถไปสู่ระดับ Hall of Fame ได้ไหมล่ะ นักข่าวคนหนึ่งได้ถามกับออสการ์โรเบอร์สัน เขาตอบกลับมาว่าอย่างไม่ต้องสงสัยเลยแหละ เวลาก็ผ่านไปยาวนานแล้วครับ เกือบจะ 50 ปีเข้าไปแล้วหลังจากที่ออสการ์โรเบอร์สันได้เลิกเล่นไป สิ่งที่เขาทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลัง ผลงานที่เขาได้สร้างเอาไว้ มันยังคงตอกย้ำจนถึงทุกวันนี้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเป็นผู้เล่นที่สุดยอดแค่ไหนครับ ตำนานคนนั้นเนี่ยมาในวันนี้เขาอายุปาเข้าไป 82 ปีแล้วครับ เขายังคงเฝ้ามองคลื่นลูกใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่คลื่นลูกเก่าในทุกๆวัน ความภูมิใจผลงานต่างๆ ที่เขาได้สร้างเอาไว้เนี่ยเขาไม่ได้สร้างเอาไว้เพื่อให้มันคงอยู่ตลอดไปหรอกครับ แต่ทว่าเขาสร้างมันไว้เพื่อเป็นพลัง เป็นแรงผลักดันให้กับคลื่นลูกใหม่เหล่านั้น หวังว่าวันหนึ่งคลื่นลูกใดลูกหนึ่งจะสามารถข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงจุดที่เขาเคยอยู่ หรือไม่ก็สามารถไปได้ไกลกว่าเขาครับ อย่างที่รัสเซลเวสต์บรูกเคยทำเอาไว้นั่นเอง ก็นี่เลยครับ เรื่องราวของ point guard ที่ดีที่สุดในความคิดของคาริมอับดูลจับบาร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดติดตามเพจใน Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ มีคอนเทนต์ดีๆมาเสิร์ฟให้ท่านผู้ชมอีกอย่างแน่นอนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีขอบคุณมากครับผม